สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวลาทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารแล้วก็พบกันเป็นคลิปที่สองอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมายกผ้าชุดนะคะ ผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะคะ ที่เมตตาและอุดหนุนสินค้าของวรดาผ้าคามตลอดนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกเป๊ะเลยนะคะ หากท่านต้องการผืนไหนชุดไหนเซตไหนนะคะ เราสามารถเอาให้ท่านได้นะคะแม้แต่ผ้าคลุมไหล่เราก็ยังจัดโปรนะคะ ลายนกยุงพิเศษเลยนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ในวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการสินค้าอะไร ท่านทักทายวรดาเข้ามาเลยนะคะ วรดาจะดูให้ท่านนะคะ เช็คให้ท่านนะคะ ว่าท่านต้องการอะไรเนาะอันนี้เป็นผ้าคลุมวรดาก็เอามาขายนะคะโชว์ผืนนี้หกร้อยบาทก็จัดโปรแล้วนะคะ วันนี้วรดาก็พบท่านเป็นคลิปที่สองเราก็มายกผ้าชุดนะคะ ผ้าชุดอันนี้สวยงามมากนะคะ วรดาเพิ่งได้มานะคะ เป็นผ้าคามของสกลนครเนื้อนุ่มมากนะคะ ตัวนี้นุ่มพิเศษเลยนะคะ นี่ค่ะ นุ่มนุ่มพิเศษเลยนะ อันนี้เป็นอ่าเป็นคามแท้เลยนะคะ ทั้งทางพุ่งทางยืนเนาะปกติผ้าชุดนี้ขายหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ แต่เราจัดโปรให้ท่านนิ่มๆเลยนะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะหากท่านต้องการทักมาเลยนะคะ ลายนี้หายากนะคะ นานๆจะได้มานะคะ บางรอบไม่ได้สักชุดนะคะ ตัวนี้ อันนี้ number หนึ่งนะคะ number หนึ่งเขาเรียกว่าลายจตุคามครึ่งท่อนนะคะ สวยค่ะ อันนี้วรดาจัดโปรเลยนะคะหนึ่งพันสามร้อยบาท นานแล้วนะคะที่ที่ไม่ได้สินค้ารุ่นนี้เลยหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนมีจริงค่ะ เป็นผ้าชุดกว้างหนึ่งเมตร ยาวสี่เมตร แต่สี่เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ แต่ละชุดแม่กี่ทอจะต้องทอแถมมาให้อยู่แล้วนะคะ ค่ะ ชุดละหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ แล้วเรามาสีครามน้ำทะเลเคยมาแล้วชุดหนึ่งนะคะ แต่ขายไปแล้ว วันนี้เราก็ยังมีมาให้ท่านนะคะ ตัวนี้สีครามน้ำทะเลนี่สวยมากนะคะ ท่านดูดีๆเป็นครามสไลด์สามทีโทนเนาะสามทีโทนนะคะ จัดโปรให้นะคะพิเศษนะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทเนาะปกติผ้าตัวนี้ขายชุดละหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ อันนี้เราจัดโปรเพียงหนึ่งพันสามร้อยบาทเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายค่ะ ขายให้พ่อแม่พี่น้องเนาะในราคามิตรภาพ เทศกาลของเราตามมาเรื่อยๆนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นงานบุญกฐิน เดี๋ยวก็เป็นลอยกระทง แล้วก็จะเป็นคริสต์มาสคริสต์มาสตรุษจีนปีใหม่นะคะ ไล่กันไปเรื่อยๆ เราสามารถใส่ผ้าไทยได้ทุกกรณีนะคะ นี่ค่ะใส่ได้สวย อันนี้จะเป็นผ้าพื้นด้วยนะคะ ผ้าพื้นก็เป็นสีครามน้ำทะเลท่านดูดีๆ สวยงามมากนะคะ เราจัดโปรเพียงชุดละหนึ่งพันสามร้อยบาทเนาะสินค้าของเราโอเคนะคะ เราจัดโปรให้ท่านนะคะ ชุดนี้หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ สวยแท้แน่นอนเนาะ สินค้าเรามีค่ะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนเราจัดโปรให้ท่านนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นสีบานเย็นนะคะ สวยค่ะ สีบานเย็นนี้ไม่ได้นะคะ นานๆจะได้มาสักชุดเนาะแต่อันนี้เราก็ยังมีให้ท่านเลยนะคะ ค่ะ สวยค่ะ สีบานเย็นดูลายนะคะค่ะ ดูลายดูเชิงสวยแท้แน่นอนนะคะ เราจัดโปรให้ท่านชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเช่นกัน ปกติผ้าชุดนี้ขาย หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่เราจัดโปรให้ท่าน หนึ่งพันสามร้อย บาทเนาะสินค้าของเรามีกิ่งความขายจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ อันนี้ number สามนะคะ ดูสีผ้าพื้นนะคะ สวย นี่เป็นผ้าพื้นนะคะ สวยค่ะ จัดโปรให้เช่นกัน หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ผ้าของเรามีกิ่งพร้อมขาย ผ้าของเราพร้อมที่จะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ สินค้ามีแท้แน่นอนนะคะ มีแท้แน่นอนนะคะ สวยค่ะ เป็นผ้าชุดนะคะ ตัวนี้ผ้าชุดนะคะ ผ้าชุดนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ผ้าชุดค่ะ งามนะคะ งามเนื้อละเอียดนิ่มนะคะ นิ่ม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 มากเลยนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ต่อมาตอนนี้เป็นชุดที่สี่นะคะ ชุดที่สี่ก็ไม่มีนะคะแม่กี่คอท่านอยากให้ช่วยนะคะ อันนี้เป็นสีเทาเนาะ เป็นผ้าสีตะกอสีเทา อันนี้ไม่มีลายขายเป็นเม็ดนะคะ ปกติผ้าตัวนี้ขายเม็ดละสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบแต่เราขอจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ตอนนี้เราขอขายเพียงหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกราคานี้เม็ดละสามร้อยบาทนะคะ ผ้าสีเทานะคะ ผ้าสีเทานะคะ สีพื้นเราจะไปตัดเสื้อผ้าได้หลายอย่าง เม็ดละสามร้อยนะคะ เม็ดละสามร้อยบาท ท่านจะเอาไปตัดเสื้อหนึ่งตัวก็ใช้สองเม็ดนะคะ อันนี้เราพิเศษให้เลยเม็ดละสามร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าสีตะกอนะคะ มีหลายคนอยากได้นานแล้ว แต่ทอไม่ได้ อันนี้เพิ่งได้มาเนาะวรดาก็มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ อันนี้เป็นผ้าเม็ดเนาะ เข้าใจตามตามนี้ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้ก็สวยเป็นผ้าคามนะคะ เป็นผ้าคามลายนี้ก็งามนะคะ ท่านดูลายดีๆนะคะ ลายนี้สวยค่ะ ลายต้นฉักเสียบนะคะ เราก็ขอจัดโปรให้ท่านนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าสองตะกอเนาะคำว่าสองตะกอจะเป็นผ้าเรียบนะคะ ผ้าเรียบนะคะ ผ้าเรียบเนื้อไม่ยืดหยุ่นนะคะ ผ้าเรียบ เราจัดโปรให้ท่านเหมือนกัน หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อหนึ่งชุดเนาะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายต่อหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทัก อันนี้ ผ้าหน้ากว้างหนึ่งเมตรเหมือนกันนะคะ ยาวสี่เมตรแต่สี่เมตรกว่าอยู่แล้ว ท่านดูผ้าพื้นงามมากนะคะ สีสวยสดสีเข้มเลยนะคะ สวยสดเข้มเลยนะคะ สวยสดจริงๆเข้มค่ะ เราก็จัดโปรให้ชุดนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทเนาะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการทักทักเข้ามาหากพ่อแม่พี่น้องอยากได้รับรองเลยนะคะ สินค้าของเราสวย สินค้าของเราโอเคค่ะ งามค่ะ เราจัดโปรให้ชุดนี้ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้เป็นชุดสุดท้ายเป็นผ้าชุด อันนี้เป็นผ้าคามสีตะกอนะคะ ลายเต็มผืนท่านดูลายงามๆนะคะ ตัวนี้ปกติเฉพาะผ้าลายตัวนี้ก็ผืนละ หนึ่งพัน แล้วนะคะเม็ดเรียกว่าผ้าชุดเนาะ เราขอยกจัดโปรในชุดนี้นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเนาะ นี่ค่ะ number หกนะคะหนึ่งพัน number หกหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะผ้าหน้ากว้างหนึ่งเมตรยาวสี่เมตรสี่เมตรนะคะสี่สองเมตร ลายสองเมตรนะคะเรียกว่าเป็นผ้าชุดเนาะอันนี้เรียกว่าเป็นผ้าชุดสีลายก็สวยสีขาวก็งามเนาะ นี่ค่ะท่านดูดีๆนะคะ ทั้งลาย ทั้งลายทั้งไม่ลายนะคะโอเคนะคะสินค้าของเรามีตรงหน้าปกหากท่านอยากได้ไปตัดชุดเป็นเสื้อตัวหนึ่งเป็นกระโปรงตัวหนึ่งก็ได้หรือท่านจะไปแบ่งตัดกางเกงหรือตัดเสื้อกับคุณพ่อคนละตัวก็โอเคได้แท้แน่นอนเลยนะคะ ต่อมาอีกนะคะเรามีมาฝากท่านนะคะ มีมาฝากท่านคือเนื้อผ้าเนื้อคามทั้งทางพุ่งทางยืน เป็นเนื้อผ้านิ่มเหมือนผ้าดอนกอยแต่เป็นผ้าคามคือทางพุ่งทางยืนนะคะตัวนี้เราจัดโปรนะคะปกติผืนเดียวนี่ขายพันสองเนาะ ขายพันสองแต่วันนี้เราก็จะมาจัดโปรให้ท่านในราคาพิเศษนะคะผืนละเก้าร้อยบาทสินค้ามีเท่านี้ช่วงนี้ไม่ได้ทอเพราะว่าคุณแม่แม่เกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวข้าวก็เลยพิเศษให้นะคะ พิเศษให้เพียงเก้าร้อยบาท อันนี้คือ number เจ็ดเนาะสินค้ามีกิ่งพร้อมขายผ้านิ่มเลยนะคะ number เจ็ดนะคะสินค้าประมาณอีกนะคะตัวนี้ก็เป็นคามทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะเนื้อนิ่มมากนะคะจากผืนละพันสองเราก็ยกโปรนะคะตัวนี้เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะเนี่ยค่ะนิ่มมากเลยนะคะ สีสวยนิ่มมากนะคะ number แปดนะคะ โอเคนะคะในคลิปนี้เนาะรู้สึกเสียงตลาดคือคือคือโคมเดี๋ยวเวลาจะยืดหยุดจากการอัดคลิปแล้วอันนี้เป็นลายลิซ่านะคะปกติลายลิซ่าขายผืนละหนึ่งพันบาทแต่เราจัดโปรในคลิปของเรานะคะเก้าร้อยบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยลายลิซ่านะคะเก้าร้อยบาทขอยกพิเศษเป็น number เก้าเนาะเลขก็ดีราคาก็ดีเลขก็งามนะคะเพียงเก้าร้อยบาทหากท่านใดสนใจทักทักมาได้นะคะโอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ลายลิซ่าเราจัดโปรแค่เก้าร้อยบาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยหากท่านใดอยากได้ งามมากนะคะ
Happy birthday บ่ฮู้จักกันบ่
ในคลิปนี้สินค้าของเราก็มีจริงพร้อมขายหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอะไรทักทักเข้ามานะคะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงปกค่ะหากท่านต้องการอะไรท่านทักเข้ามานะคะวรดาขายสินค้าตรงหน้าปกขายด้วยความจริงใจและความซื่อสัตย์นะคะท่านไม่ต้องกังวลว่าท่านจะไม่ได้สินค้าท่านไม่ต้องกังวลว่าท่านจะไม่ได้สินค้าตรงหน้าปกเราจะต้องเคลียร์เราต้องพูดคุยกันให้จบนะคะว่าท่านตกลงเอาคืนไหนท่านตกลงเอาตัวไหนเบอร์ไหนนะคะเราจะเคลียร์กันให้จบเลยนะคะขอให้ท่านพบกันในคลิปหน้าอยากได้อะไรสนใจทักเข้ามานะคะ
เอาแหวนมาเก็บขวดเก็บแก้ว